ละมุนอบอุ่นหัวใจมาก พี่ชายสายฟ้าพายุได้อุ้มน้องแอบิเกล น้องสาวแล้ว นอกจากหน้าตาของสามพี่น้องจะคล้ายกันราวฝาแฝดแล้ว ชื่อของพี่น้องทั้งสามก็ยังเกี่ยวข้องผูกพันกันหมด สายฟ้า พายุ และแอบิเกล น้องสุดท้องเป็นชื่อของพายุเมื่อปี 2015 ปีที่แม่ชมอารยากับพ่อน็อตวิศรุตแต่งงานกัน แถมชื่อเล่นของน้องแอบิเกลก็คือน้องเกล ยังมีความหมายคือ ลมที่พัดแรง บางตำราก็แปลว่า ความสุขของพ่อ ความปลาบปลื้มใจ เรียกว่าพ่อน็อตนั้นตั้งชื่อให้ลูกสาวได้อย่างแยบยลมีความหมาย โดยล่าสุดวันนี้ 4 เมษายน 65 ชมพู่อารยาได้โพสต์ภาพน่ารักของลูกๆทั้ง 3 โมเมนต์อบอุ่นหัวใจ พี่ชายทั้งสอง สายฟ้าพายุกำลังอุ้มน้องแอบิเกล น้องสาวสุดรัก สมาชิกใหม่ขวัญใจของคนทั้งบ้านในตอนนี้แบบทนุถนอม ดูท่าแล้วสองพี่ชายจะตื่นเต้น และเห่อน้องสาวไม่เบาเลยค่ะ พี่สายฟ้าพายุมีความเกรงๆแถมยังทำหน้ายิ้มแฉ่งอีก เป็นโมเมนต์ที่น่ารักและอบอุ่นหัวใจเลยทีเดียวค่ะ อีกหน่อยแม่ชมกับพ่อน็อตก็ไม่ต้องเหนื่อยมากเท่าไหร่แล้ว เพราะพี่ชายคอยช่วยเลี้ยงน้องสาวแล้วค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ